เอานิ้วลงถ้าคุณเคยทำแบบนี้ตอนกินขนม ก่อนอื่นชูมือขึ้นมา ห้า นิ้วกดปุ่มไลค์และกดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์อีโมจิหัวใจกันเยอะๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่นุ่นในการทำคลิปต่อไปนะคะ เอานิ้วลงถ้าคุณเคยกินขนมสุดโปรด บอกเลยนะคะว่าเวลาที่ได้กินขนมที่เราชอบกินเนี่ย วันนั้นจะมีความสุขทั้งวัน ไม่รู้ทำไมนะ แต่ว่าเราเนี่ยมีความสุขมากๆเลยที่ได้กินค่ะ เอานิ้วลงถ้าคุณกินขนมจนแม่ด่าบางทีก็กินลูกอมเยอะไปใช่ไหมแม่ก็บอกว่าอย่ากินเยอะเกินไปนะเดี๋ยวฟันมันจะผุแล้วก็ดำค่ะ ต้องไปหาหมอไง เอานิ้วลงถ้าคุณเคยกินขนมทุกวัน เอาจริง ๆ ตอนเด็กๆนะ พี่สาวของพี่นุ่นกินขนมทุกวันเลย กินจนตอนนี้เนี่ยต้องไปหาหมอค่ะ เพราะว่าฟันผุเต็มปากเลย เอานิ้วลงถ้าคุณไม่ชอบกินขนม เฮ้ย จะมีใครไม่ชอบกินขนมบ้าง แต่อาจจะมีก็ได้นะคะ อยากรู้จังเลยว่าใครจะไม่ชอบกินขนม เอานิ้วลงถ้าคุณกินขนมได้ทุกอย่าง มีใครบ้างเนี่ยที่กินขนมได้ทุกอย่างไม่เลือกเลยว่าจะเป็นอะไร สามารถกินได้หมดแปลว่าคนนั้นเนี่ยกินเก่งมากๆเลยค่ะเหลือกี่นิ้วกันบ้างคอมเมนต์บอกพี่นุ่นกันหน่อยได้ไหมคะ